Hello student เจอกันอีกแล้วเนาะ คำถามที่เราใช้ถามกัน เมื่อพบกันนะคะ เราถามว่ายังไงนะคะ วันนี้ teacher วิวัฒน์ขอ สวัสดีต่ออีกนิดนึงนะคะ Hello สวัสดีใช่ไหมคะ Hello student and your family Teacher วันบอกว่า and your family หมายถึงใครคะ หมายถึง ทุกคนในครอบครัวของนักเรียนนะคะ teacher วันก็ hello เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ที่ดูแลพวกเราตรงนั้น teacher วันก็ hello ด้วยนะคะ How are you เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ อากาศมันเป็นไงคะ ร้อนอบอ้าวเนาะรู้เหมือนฝนจะตกเนาะ teacher วันบอกว่า I am hot teacher วันเป็นไงคะ ร้อนพวกเราถ้าร้อนเราก็บอกว่า I am hot นะคะ ร้อนนะคะ อากาศบ้านเราในช่วงนี้จะร้อน โอเคนะคะอ้าวก่อนที่เราจะขึ้นบทเรียนของเรา พวกเราจะจำได้ไหมคะว่าเมื่อวานเราเรียนอะไรเอาขอทบทวนอีกทีนะคะเอาร้องเพลงไปด้วยนะคะ เชิญพบกับเพลงของเราได้แล้วค่ะ
He for boy, he, he, he. She for girl, she, she, she. I for me, I, I, I. He, he, she, she, I, I, I. He, he, she, she, I, I, I. Me and you, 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 you. We are friends. We, we, we. Me and you. We, we, we. Me, me, you, you, we, we, we. Me, me, you, you, we, we, we. They are there. They, they, they. We are here. We, we, we. We are good friends. We, we, we. They, they, we, we, all good friends. They, they, we, we, all good friends.
โอเคนะคะ นักเรียนคงจะระลึกถึง ความจำจากต่อจากเมื่อวานใช่ไหมคะ เราได้เจอคำว่า he she we they I you me ใช่ไหมคะพอเราเจอคำเหล่านี้ หมายความว่า คำเหล่านี้ เราเรียกว่าเป็นคำ pronoun ใช่ไหมคะ เราได้เรียนคำนามหรือภาษาอังกฤษว่า noun นะคะ แต่วันนี้เราเรียน pronoun นะคะ หรือภาษาไทยก็คือสรรพนามใช่ไหมคะ เราได้เรียนเราต้องเรียนรู้นะคะ เพราะว่าเราเรียน grammar นะคะ คำ pronoun นี้ใช้นะคะแทนคำที่บอกชื่อคนสัตว์สิ่งของอีกทีหนึ่งนะคะคำนามนั้นใช้เรียกชื่อใช่ไหมคะคนสัตว์สิ่งของแต่อันนี้ใช้บอกแทนอีกทีหนึ่งนะคะใช้แทนคำนามว่างั้นเถอะเนาะพูดง่ายๆอย่างเช่น มีเพื่อนมาอย่างเงี้ยเพื่อนก็คือ you ใช่ไหมคะตัวเราก็คือ I ใช่ไหมคะ ถ้ามีทั้งเพื่อนแล้วก็ทั้งเรานะคะเขาเรียกเป็น we นะคะมีทั้งเพื่อนแล้วก็เราด้วยนะคะเป็น we แต่ถ้ามีเพื่อนๆหลายๆคนก็เป็น they ไปเลยใช่ไหมคะ ถ้าแทนผู้ชายหนึ่งคนก็เป็น he ใช่ไหมคะ he for boy ใช่ไหมคะ he แทน boy she for girl she ใช้แทนคนผู้หญิงใช่ไหมคะ โอเคนะคะวันนี้เราจะเรียน บทเรียนต่อไปของเราเลยนะคะบทเรียนของเราต่อไปเป็นเรื่องอะไรนะคะทุกคนดูที่หน้าจอเลยนะคะ เป็นเรื่อง phonics มาอีกแล้วนะคะ phonics sound เป็น sound เป็นเสียงวันนี้ตัว e เห็นไหมคะ e เป็นทำหน้าที่เป็นสระใช่ไหมคะเสียงเอใช่ไหมคะ e เอ แล้วก็ f f เสียง f นะคะ e a f เห็นไหมคะ อ้าวตัวนักเรียนเห็นไหมคะมาแล้ว What is this นะคะ What is this นี่คืออะไรนะคะนี่คืออะไร
Egg.
นี่คืออะไรคะ
Egg.
เห็นไหมคะ คือ
Egg.
egg นะคะ a egg a egg นะคะเห็น
Egg.
egg นะคะ ต่อไป egg ไปแล้ว ต่อไป What's this ตัวนี้เป็นอะไรคะ
Elf.
อันนี้ elf นะคะตัวละครที่อยู่ในวันคริสต์มาสใช่ไหมคะ elf นะคะ
Elf.
เห็นไหมคะ elf สวยไหมคะสวยเนาะ elf นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ What is this? ตัวนี้เป็นอะไรคะอ้าว
Elephant.
คืออะไรคะ
Elephant.
Elephant นะคะ A A elephant A A เห็นไหมคะ E A A A elephant โอเคนะคะต่อไปตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็นซองจดหมายใช่ไหมคะ ยุคนี้เขาไม่ค่อยใช้กันแล้วนะคะ ยุคที่ช่วยวันนี้ใช้เนี่ยเยอะเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีโทรศัพท์เหมือนสมัยนี้ สมัยนี้การสื่อสารรวดเร็วนะคะ รวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ ยกหูได้เลยนะคะ นี่คือซองจดหมายนะคะ
Envelope.
ว่ายังไงคะ
Envelope.
Envelope นะคะ envelope นะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้ล่ะคะ What is this? ตัวนี้เมื่อกี้เสียงเอฟตัวนี้เสียงเฟอร์ไปแล้วนะคะ เฟอร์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 อะไรคะ
Fan.
อะไรคะ fan
Fan.
Fan โอเค พัดลมนะคะ ต่อไป What's this? ตัวนี้หนึ่งอันนะคะ เขาเรียกว่าบ้านเราเรียกว่าช้อน ช้อนอะไรคะนี่อันนี้ช้อนส้อมเนาะ ต้องคู่กับช้อนใช่ไหมคะ ใช้คู่กันมันจะได้ช่วยกันเนาะ อ้าว เฟอร์เฟอร์อะไรคะ เฟอร์เฟอร์นี่นะ
Fork.
คืออะไรคะ
Fork.
Fork โอเคนะคะ ต่อไปตัวนี้ล่ะคะ What's this? นี่เป็นใครคะ
Fish.
คืออะไรคะ
Fish.
Fish fish นะคะต่อไปนี่ ต่อไปอะไรคะต่อไปอะไรคะ ดูสิลุกเชิดช่วงเลย
Fire.
มันว่ายังไงคะ
Fire.
Fire fire นะคะ fire ก็คือไฟนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ เอาละ พวกเรามาดูตัวต่อไปก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้หาชื่อคำเหล่านี้ เห็นไหมคะ มีอยู่ number one number two number three number four number five six seven number one เป็นอะไรคะ เป็น fish fish นักเรียนจะหาได้ตรงไหนคะ fish นี่นะ หาได้ตรงไหนคะ นี่ไงคะ เห็นไหมคะ เราก็หาในหนังสือของเราหน้านี้นะคะ fish ก็มี F I S H นะคะ เห็นไหมคะ มันจะอยู่ไหนคะ นี่ไง มาช่วยกันหานะคะ F I นี่ไงคะ F I S H เราทำไมคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น fish กันนะคะ F I S H fish กันนะคะ ตัวนี้ รีบ รีบ คลิกมาก่อนเพื่อนเลย ชื่อก็ออกยาวนะคะ มีตั้งหลายตัว นะคะ ตัวอักษรตั้งกี่ตัวคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวนะคะ ตัวนี้ number three ก็คือ elephant ใช่ไหมคะ elephant Fish มีแล้วนะคะ fish มีแล้ว ต่อไป ต่อไปเอาข้อที่สี่ egg egg อยู่ไหนคะ egg อยู่ตรงไหนคะ หาให้เจอนะคะ อ้าวทุกคนดูนะคะ egg อยู่ไหนคะ อ้าว เห็นไหมคะ พวกเราเห็นไหมคะ มีตัวอะไรบ้างคะ E G G egg egg นะคะ E G G egg นะคะ ตอนนี้ได้ข้อที่1 fish number one fish ไปแล้ว number two elephant number three egg อยู่ไหนคะ นี่นะคะ ต่อไป number five number five เป็น elf ใช่ไหมคะ elf จะอยู่ตรงไหนเอ่ย elf นะคะ มาดูซิ อยู่ตรงนี้ไงคะ elf นะคะ นางฟ้าตัวน้อยๆใช่ไหมคะ ต่อไป number six number six เป็นอะไรคะ เป็น fire fire จะอยู่ตรงไหนคะ นักเรียนดูซิ fire อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ไงคะ นี่ไงคะ มันสามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ เห็นไหมคะ ใช้ร่วมกับคำว่า elf นี่เห็นไหมคะ นักเรียนก็สามารถหาได้นะคะ ต่อไป number seven เป็น fan fan จะอยู่ตรงไหนดีคะ fan fan มีตัวอะไรบ้างคะ ทุกคนดู เฟอร์เฟอร์ก็ต้องเป็นตัว F ใช่ไหมคะ อ้าวก็จะเป็น F A N เหลือตัวไหนคะอีกคะ เหลือ number two number two นี่เป็นอะไรคะ number two นี่เป็นอะไรคะ Number two นี่เป็นอะไรคะ เป็น frog ใช่ไหมคะ frog นี่เขาทำเป็นตัวอย่างให้พวกเราไปแล้วใช่ไหมคะ frog นี่นะคะ เป็นตัวอย่างของเราไปสรุปแล้ว เราสามารถค้นหาคำในอะไรคะ ในหนังสือของเราหน้าอะไรคะ หน้า35ได้เลยเนาะ โอเคนะคะ หน้า35ของเราง่ายนิดเดียวเนาะ เอาละทีนี้เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ เรายังไม่ต้องทำเนาะทบทวนกันหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะทำไม่ใช่ว่าจะให้ทบทวนกันก่อนนะคะ ทบทวนคำออกเสียง วันนี้เรามาออกเสียงคำว่าอะไรนะคะ เอใช่ไหมคะ เออันนี้ what's this ตัวนี้เป็นอะไรนะคะ เป็น Egg
Egg.
ทุกคนออกเสียงนะคะ
Egg.
Egg ต่อไป ตัวนี้เป็นอะไรนะคะพวกเราคิดไว้นะคะ ตัวนี้ก็คือ
Elf.
ออกเสียงค่ะ
Elf.
โอเคค่ะ ต่อไป what's this ตัวนี้เป็นอะไรคะ
Elephant.
อันนี้คืออะไรคะ
Elephant.
Elephant นะคะ ออกเสียงให้ถูกนะคะ ออกเสียงให้เหมือน teacher ที่สุดเลยนะคะ
Elephant.
ถ้าสังเกตนะคะ
Elephant.
เราจะได้พูดภาษาอังกฤษให้ชาวต่างชาติรู้เรื่องไงคะ ต่อไปค่ะ what's this ตัวนี้เป็นอะไรคะลองคิดในใจไว้ก่อนนะคะ
Envelope.
ว่าไงคะ
Envelope.
โอเค ซองจดหมายนี่ envelope นะคะ ต่อไป what's this ตัวนี้บ้านเราบ้านใครๆก็มีกันเนาะคืออะไรคะ
Fan.
คืออะไรคะ
Fan.
โอเค fan
Fan.
and เฟอร์ and fan ใช่ไหมคะ เราเรียนใน grammar ของเราเล่ม grammar สวยๆของเราแล้วนะเฟอร์ and ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ what's this ตัวนี้เราใช้คู่กับช้อนใช่ไหมคะเรารับประทานอาหารต้องมีคู่กันมันจะได้ช่วยกันเนาะเราไม่ใช้มือนะคะ เพราะว่ามือของเราจะสกปรก เราใช้ช้อนเลยนะคะ มันจะได้ดูเป็นผู้มีมารยาทในการรับประทานอาหารที่ดีด้วยนะคะ โอเคนะคะตรงนี้คืออะไรนะคะ
Fork.
คืออะไรนะคะ
Fork.
Fork โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ what's this what's this มันชอบว่ายน้ำนะคะ แบบว่ายอยู่ในน้ำก็คือ
Fish.
คืออะไรคะ
Fish.
ออกเสียง S S H นี่ให้ชัดนะคะ เป็น
Fish.
Fish fish
Fish.
Fish นะคะ ออกเสียงให้ถูกนะคะ เราต้องทำปากด้วยนะคะถึงชาวต่างชาติถึงจะรู้เรื่อง ถ้าเราบอกว่า fish fish เขาไม่รู้นะคะเรียนฟังนะคะ
Fish.
เห็นไหมคะ
Fish.
Fish นะคะ โอเคค่ะ ต่อไป ตรงนี้บ้านเราก็ไฟไฟใช่ไหมคะ ที่จริงเขาพูดว่าไงคะ
Fire.
เห็นไหมคะ
Fire.
Fire fire ใช่ไหมคะ
Fire. Fire.
โอเคนะคะ ต่อไปเรามา find the word and say เห็นไหมคะ มาค้นหาคำศัพท์กันใช่ไหมคะ ตามชื่อของมันนี่นะคะ ตัวอย่างของมันได้ข้อ 2 แล้วเนาะ number 2 นี่เป็น F O R K ใช่ไหมคะ number 1 อยู่ตรงไหนนะคะพวกเราช่วยกันนะคะ ตอนนี้เราเอาหนังสือของเราขึ้นมาเลยนะคะ Open the book page 35 นะคะ 35 นะคะพวกเราพลิกหนังสือของเราไปหน้าที่ 35 ค่ะพวกเราขึ้นมาเลยนะคะ ข้อ M ข้อ M นะคะ พลิกไปข้อ M นะคะ ข้อที่หนึ่ง fish มันอยู่ไหนคะ fish fish มันอยู่ไหนคะ นี่ไงคะ เห็นไหมคะ ข้อที่หนึ่ง fish มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเคนะคะ มีตัวอะไรบ้างคะเรียนอ่านไปด้วยนะคะ เวลาเขียน F I S H นะคะเรียนฝึก spell ไปด้วยนะคะ เราจะได้เก่งๆ fish นะคะ ต่อไป number two มีแล้วเนาะ number two ของเรานี่มีแล้วเนาะ ตรงนี้นะคะ number two มี F O R K ใช่ไหมคะ ต่อไป number three เป็นอะไรคะ elephant ชื่อของเขาจะอยู่ตรงไหนนะคะ elephant โอเค เห็นไหมคะ ชื่อของเขาก็มีตัว E L E P H A N T อ่านว่า elephant นะคะ elephant นะคะ โอเคนะคะ ต่อไป number four number four เป็นอะไรคะ number four เป็น egg ใช่ไหมคะ ชื่อของเขาอยู่ไหนนะคะE ชื่อของเขาขึ้นต้นด้วย E ใช่ไหมคะ ก็เป็น E G G ใช่ไหมคะ E G G เป็น egg นะคะ egg ไข่ กินไข่วันละฟองจะดีมากนะคะ นักเรียน ถ้าจะให้ดีกินไข่ต้มนั่นแหละค่ะ มันไม่มีไขมันดีนะคะเราอย่าไปกินไขมันมากนะคะ กินพอ กินเท่าที่จำเป็นต่อไป number five เป็นอะไรคะ Number five ชื่อของเขาจะอยู่ไหนนะคะ โอเค อยู่ตรงนี้นี่ไงคะ E L F นะคะ E L F นะคะ elf ใช่ไหมคะ ออกเสียงนะคะ elf ต่อไป and number six number six นี่เป็นอะไรคะ เป็นอะไรชื่อของเขาจะอยู่ไหนทายนะคะ อยู่นี่ไงคะ ชื่อของเขาใช้ตัว F ร่วมกับคำว่า elf นะคะ F I R E นะคะ อ่านว่า fire fire ใช่ไหมคะ ต่อไป และก็สุดท้าย number seven what's this ตรงนี้เป็นอะไรคะดูนะคะ ชื่อเขาจะอยู่ตรงไหน โอเคนะคะ เห็นไหมชื่อของเขามีตัว F A N อ่านว่า f f f n f n fan ใช่ไหมคะ f n fan โอเคนะคะ ให้พวกเราทำให้เสร็จนะคะ วันนี้เรามีแบบฝึกหัดง่ายนิดเดียวเนาะ ง่ายเดียว แต่ นักเรียนจะต้องอย่าลืมนะ ฝึกอ่านให้ได้นะคะ ฝึกอ่านให้ได้ ทุกคำทุกคำนะคะ แล้วเราจะเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษกันนะคะ โอเคนะคะ ภาษาอังกฤษของเราวันนี้เราได้เรียนเรื่องอะไรนะคะ เรียนเรื่อง ตัว phonics ตัว E E เสียง เอใช่ไหมคะ แล้วตัว F F เสียงเฟอใช่ไหมคะ วันนี้เราเรียน A กับเฟอนะคะ A กับเฟอนะคะ A กับเฟอแล้วเราก็ได้ทำแบบฝึกหัด ข้อ M ค้นหาคำศัพท์จากภาพใช่ไหมคะ ค้นหาคำศัพท์จากภาพนะคะ วันนี้พวกเราทำหน้าเดียวแค่นี้นะคะ ทำหน้าเดียวแค่นี้ แล้วเราก็ฝึกอ่านให้ได้ด้วยนะคะ เวลาทำงาน ให้นึกถึงว่าต้องสะอาดถูกต้องเรียบร้อยและสวยงามนะคะ ก่อนจะจากกันพวกเราอย่าลืมบอก teacher ว่า thank you นะคะ ส่วน teacher ไพวันนั้น กล่าวคำว่า goodbye.